สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมของรายวิชาศิลปะ สสองสองหนึ่งศูนย์สอง กิจกรรมที่พวกเราจะมาทำในวันนี้ก็คือยำทะเลครับ วัตถุดิบมีดังนี้
วัตถุดิบ ปลาหมึก กุ้ง ฮอทดอก มะเขือเทศ พริก หัวหอมใหญ่กับหัวหอมแขก กระเทียม ขึ้นฉ่าย มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทรายแดง ผงปรุงรส
เอาเอาเอา
ขั้นตอนที่หนึ่ง โขลกพริกพอหยาบ
เป็นแอมแปร์ก็ได้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนเป็น
คือบูหรือว่า
นี่นี่หั่นหอม
ขั้นตอนต่อไปลวกกุ้ง ปลาหมึก และฮอทดอก
มาดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกใส่พริกลงไป ต่อไปใส่ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากัน
ขั้นตอนต่อไปใส่วัตถุดิบที่ลวกไว้แล้วลงไป ปลาหมึก ไส้กรอก คนให้เข้ากัน
ใส่หัวหอม มะเขือเทศ แครอท ขึ้นฉ่าย แล้วก็คนให้เข้าให้เข้ากัน
จัดลงใส่จานเป็นอันเรียบร้อยค่ะสอง
จัดลงใส่จานเป็นอันเรียบร้อยค่ะ
อืม อืมเออ มา อ่ายื่นตัวมาข้างหน้า อ่า